ครับ
งานกาชาดค่ะเริ่มแล้วค่ะวันนี้สำหรับงานกาชาดประจำปี 2567 ค่ะเริ่มแล้วค่ะสำหรับวันนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ 12 วันเต็มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ รัฐบาลเชิญชวนประชาชนร่วมงานกาชาดประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษา ถวายพระพร ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ สวนลุมพินีเพื่อร่วมแบ่งปันและสนับสนุนสภากาชาดไทย ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมที่ร้านกาชาดและบูธจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน และสถาบันการศึกษากว่า 100 ร้านค้า รวมถึงกิจกรรมความบันเทิงอื่นๆ อีกมากมาย เข้าร่วมงานฟรีค่ะ เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ สวนลุมพินีตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกา แล้วก็วันสุดท้ายนะคะจะขยายเปิดถึง 23 นาฬิกา หรือสามารถร่วมงานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ iredcross.org ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ